ทำดีทีละเล็กทีละน้อยฝึก ทำดีต้องฝึกนะ ข่มใจทำดี ข่มใจเว้นชั่ว ความชั่วแม้จะชอบใจอยากทำแต่ก็ข่มใจ ไม่เอาเว้ยมันไม่ดี ข่มใจกระทำสิ่งที่มันดีนานๆเข้า ชินไม่ต้องข่ม ไม่ต้องข่มอีกแล้ว ถ้าไม่ดีฉันไม่ทำชั่วไม่ก้มหัวให้กับมันเลยตรงนี้เรียกว่าถึงที่ตั้งมั่นแล้วทิตโตตั้งมั่นไม่ถูกครอบงำด้วยสภาพแวดล้อมและบุคคลใกล้ชิด เหมือนเครือเขาหอเหมือนเถาบอระเพ็ด ไม่ยอมเปลี่ยนรสขมไปกับสิ่งใด คนที่เข้าถึงธรรมสี่ประการนี้แล้วท่านจึงบอกว่าอาทียติสาละมิเทวอัตโน ถือเอาประโยชน์แห่งตนในชีวิตนี้ในชาตินี้ในโลกนี้ได้โดยแท้ จากชีวิตนี้จากชาตินี้ต่อไปเกิดชาติใหม่ไม่มีโอกาสที่จะล้มละลาย จะไปเกิดเป็นลูกโจร ไม่เป็นโจรกับพ่อกับแม่ จะไปเกิดกับหมู่คนโง่ ก็จะไม่โง่มันจะมีปัญญา เพราะมันได้สั่งสมมา เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมไม่สามารถจะครอบงำจิตใจของคนชนิดนี้ได้จึงเรียกว่าอวินิปาตธรรมโมไม่มีทางตกต่ำนิยโตแน่นอน สัมโพธิปรายโนบรรลุธรรมตรัสรู้ในเบื้องหน้าแน่นอน ชีวิตเราควรจะให้มันเป็นอย่างไร ในเมื่อรู้ว่าเกิดแล้วต้องตายตายแล้วต้องเกิด ควรจะให้ชีวิตดีหนึ่ง เข้าให้ถึงแก่นสารของชีวิตให้มันถึงความแน่นอนในพระสัทธรรม เพื่อไม่ต้องเผื่อให้เกิดความเดือดร้อนลำบาก ต่อมา ชีวิตนี้จะต้องปิด ปิดปิดประตูอบายปิดประตูนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเสียให้ได้ด้วยธรรมะสี่ประการศรัทธาศีลจาคะปัญญานี่ถึงความแน่นอน ต่อมาก้าวล่วงต่อไปสู่โลกุตตระ ในเรื่องของโลกิยะเดี๋ยวนี้ปลอดภัยต่อมาก็ก้าวหน้าในทางโลกุตตระจะเกิดมา